ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเจ้าของกิจการนี้นะคะ อายุเยอะแล้วนะคะ เลยอยากส่งต่อกิจการให้กับคนรุ่นใหม่ ให้กับคนสนใจแล้วก็มีไฟแรงๆนะคะ ขอย้ำนะคะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะ ไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วมีผลขาดทุนแล้วอยากส่งต่อแต่อย่างใดนะคะ ที่พักตรงนี้เป็นกิจการที่ดีนะคะ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยอายุเยอะแล้วค่ะ เลยอยากส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะคะ พาดูที่นะคะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ที่เชื่อมโยงทุกโอกาสสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่แจ้งในคลิปนะคะ เป็นราคาที่เจ้าของขายจริงๆนะคะ ไม่มีการบวกเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศา เราทำไว้ให้แล้วนะคะ ใต้คลิปนี้สามารถกดดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะกับรายการพาดูที่นะคะ ขอสวัสดีแฟนคลับทั่วโลกนะคะ วันนี้พี่ซาร่าก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ เพื่อนใจนะคะรีสอร์ทแอนด์เรสเตอรองนะคะ มาพี่ซาร่าก็พามาแนะนำนะคะ ธุรกิจดีๆนะคะ เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์เรสเตอรองนะคะ ซึ่งมีทั้งอาคารจัดเลี้ยงนะคะ จัดประชุมสัมมนานะคะ มีห้องพักคาราโอเกะนะคะ แล้วก็มีพูลวิลล่าด้านในด้วยค่ะ ถือว่าที่นี่นะคะ เป็นศูนย์รวมครบวงจรเลยสำหรับธุรกิจที่พักนะคะ สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาธุรกิจที่พักที่ครบวงจรนะคะ ที่มีทั้งร้านอาหารจัดเลี้ยง จัดประชุมสัมมนานะคะ แล้วก็มีห้องคาราโอเกะ มีห้องพักมีพูลวิลล่าในตัวสถานที่ที่ดำเนินกิจการอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องลงทุน สร้างตัวตนใหม่ ยิง ad ใหม่นะคะ ที่นี่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ แค่กำเงินมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทก็สามารถที่จะมีธุรกิจครบวงจรได้เลยค่ะ เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์เรสเตอรองนะคะ ก็ตั้งอยู่ตำบลตากแดดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เนื้อที่ที่ ยี่สิบสี่ ไร่ สามสิบห้าจุดสี่ ตารางวาด้วยกันนะคะโฉนดคุดแดงนะคะ หรือว่านสสี่จเจ้าของนะคะขายเหมารวมราคานะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมด เจ้าของเป็นคนจัดการให้สำหรับที่นี่นะคะ เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์เรสเตอรองนะคะ ก็มีห้องพักวิลล่านะคะจำนวน ยี่สิบสี่ ห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งเริ่มต้นราคา เจ็ดร้อย บาทต่อคืนนะคะ เป็นราคาที่เริ่มต้นห้องพักวิลล่าริมน้ำนะคะจำนวน สิบแปด หลังค่ะเริ่มต้นก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อคืนนะคะ ห้องพักวิลล่า วี ไอ พี นะคะจำนวน สี่ หลัง ราคา สองพัน บาทต่อคืนนะคะ ห้องประชุมแกรนด์บอลลูนสำหรับจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานสัมมนา มีสวนอาหารกลางน้ำมีห้องคาราโอเกะนะคะจำนวน สิบห้า ห้อง พร้อมด้วย พี อาร์ จำนวนมากนะคะ ผลประกอบการในส่วนของรีสอร์ทเนี่ยสามารถคุยหลังบ้านกันได้นะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือพื้นที่รีสอร์ทด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยจะติดคลองไม้ยังนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในส่วนของพื้นที่ห้องพักวิลล่านะคะ มีต้นไม้เยอะรอบๆรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนะคะ ใกล้ๆแยกปฐมพรนะคะ แค่ไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะคะ ตั้งอยู่ถนนหมายเลข สามหกศูนย์ นะคะ ห่างจากวงเวียนถนนเนี่ยหมายเลข สามสองเจ็ด นะคะ ไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะคะ ด้านหน้าทางเข้ารีสอร์ทเนี่ยกว้าง สามสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้กิจการรีสอร์ทนะคะยังดำเนินอยู่นะคะ สามารถที่จะมาดำเนินการต่อได้เลย ยังมีพื้นที่ว่างในรีสอร์ทนะคะ ที่สามารถพัฒนาแล้วก็ต่อยอด เพื่อที่จะทำกิจการเพิ่มเติมได้ ถ้าใครอยากรู้จักธุรกิจนี้เพิ่มเติมนะคะ พิมพ์ใน Facebook เลยนะคะ เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างด้วยนะคะ หรือว่าพิมพ์ใน Google ก็ได้นะคะ เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ธุรกิจนี้นะคะมีการทำไว้ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำธุรกิจแล้วก็ดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะ ก็จะพาไปดูด้านใน อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ กว้าง สามสิบห้า เมตรนะคะ ก็ติดถนน สามหกศูนย์ เลย เราเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอวงเวียนเป็นน้ำพุนะคะ แล้วก็มีลานจอดรถ ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีอาคารสองชั้นตรงนี้นะคะ เป็นอาคารจัดเลี้ยงสัมมนา การจัดเลี้ยง จัดงานแต่งงานสัมมนานะคะ แล้วก็มีห้องแกรนด์บอลลูมด้านในเลย ด้านข้างก็จะมีสวนอาหารริมน้ำนะ ซึ่งถ้ามีการจัดงานแต่งงานหรือว่ามีงานต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะจัดงานตรงอาคารนี้ได้ เดี๋ยวพี่ซาร่าก็จะพาไปดูด้านข้างเลยละกัน แล้วก็ด้านข้างนะคะ ไปฝั่งนี้นะคะ ก็ยังมีห้องคาราโอเกะนะคะจำนวน สิบห้า ห้องนะคะ ซึ่งด้านในก็จะมีลานจอดรถกว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นโซนรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาเดินเข้าไปดูนะคะ ก็เข้ามานะคะ ขับรถเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถในส่วนของรีสอร์ทนะคะ ก็กว้างขวางมากเลยทีเดียว ก็สามารถจอดรถกันสบายๆเลยนะคะ ถ้ามากับแก๊งเพื่อนนะคะ ที่นี่ก็สะดวกมากๆเลย ก็สามารถที่จะดูรีวิวนะคะ ใน Facebook หรือว่าใน Google เนี่ยสามารถดูได้เลย ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็เดินมาตรงด้านหน้าเลยของทางเข้ารีสอร์ทนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะติดต่อห้องพักตรงนี้อ่านี่ถ้าใครมาติดต่อห้องพักหรือว่าจองไว้แล้วนะคะก็สามารถที่จะมาเช็คอินตรงนี้ได้เลยตอนนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็อยู่ตรงปากทางเข้าวิลล่าเลยตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงทางเข้าวิลล่า วี ไอ พี สี่ห้องรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้พาผู้ชายมาเที่ยวพูลวิลล่าไปเราไปดูกันเลยดีกว่า โซนนี้นะคะโซนซ้ายมือของพี่ซาร่าเลยก็จะเป็นโซนวิลล่าริมน้ำนะคะก็มีทั้งหมดเนี่ยสิบแปดหลังด้วยกัน มาเลย แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะก็จะมีสี่หลัง นี่เลยด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะแต่ว่าเราอาจจะ ไม่ได้ถ่ายตรงโซน สระว่ายน้ำให้ดูนะคะโซนสระเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่สงวนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าเยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะว่ามาในช่วงวันหยุดนะคะ บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนห้อง วี ไอ พี ก็มีสี่หลัง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิลล่ายี่สิบสี่ห้องนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย แล้วก็จะเจอบ้านพักนะคะขวามือของพี่ซาร่าเนี่ยจะมีบ้านพักอีกโซนนี้นะคะก็ยี่สิบสี่หลังเลย ก็จะแบ่งเป็นสองล็อกนะคะ ตรงนี้เลยอันนี้ก็รูมหนึ่งถึงสิบสองนะคะ ไปทางฝั่งนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสี่ถึงยี่สิบสี่นะคะ ไปด้านโน้นเลยทุกคน นี่นะคะก็ไปด้านนี้เลยเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูบ้านพักริมน้ำนะคะ ที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่ซาร่าขอถ่ายรูปไปด้วยละกัน เพราะว่าสวยมาก ขออนุญาตนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ พี ห้า พี หก นะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ ด้านหลังของห้องพักก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลย น่าได้ยินเสียงเล่นน้ำกันอยู่ไหมคะ มีสระส่วนตัวนะคะแล้วก็ด้านข้างนี่เลย อ่าสวยนะคะตรงนี้วิวสวยมากเลยพี่ซาร่าขอถ่ายหน่อยนะคะ บรรยากาศดีนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะติดคลอง ติดคลองอะไรนะ ตรงส่วนคลองตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลองไม้ยังนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะติดคลองยาวเลยไปพี่สาราพาไปเดินดูต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่โซนวิลล่าริมน้ำโซนนี้ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสิบแปดห้องด้วยกันนะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ด้านในนะคะก็จะมีเป็นห้องอาหารนั่นเอง โน่นเลยอยู่ด้านในนะคะ มีที่นั่งรับประทานอาหาร พี่ซาร่าขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าเนี่ยเดินมาสุดถนน ของโซนวิลล่าแล้วนะคะของโซนวิลล่าริมน้ำ สวยนะคะสวยมากเลย ชื่อ อันนี้คือดอกอะไรเอ่ยดอกลีลาวดีนะคะ ขอแปะนิดนึงแล้วกันจะได้ดูบรรยากาศแบบชิลขึ้น เมียว เมียวเราเจอไกด์แล้วทุกคน เราเจอไกด์แล้วนะคะ เดินมาหาเราด้วย อ่า สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือพิธีกรพาดูที่คนใหม่นะคะมาเจอกันที่นี่เพิ่งบรรจุสดๆร้อนๆเลย ไปพาไปดูที่หน่อย ได้ไหม พาไปดูหน่อยได้ไหมได้นะคะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปดู ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ตรงลานจอดรถเดี๋ยวจะพาไปดูโซนคาราโอเกะนะคะ ไปไหม ไปด้วยเปล่า อ่ะเราปล่อยไกด์ก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาราโอเกะริมน้ำนะคะ เข้ามาด้านใน ก็จะมีลานจอดรถโอโถงมากเลยทีเดียว อ่ะตรงนี้สวยนะคะสวย ขอ take photo นิดนึง นี่เลยสวยมาก ด้านในนะคะ นู่นเลย เข้ามาด้านในตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานจอดรถนะคะโซนคาราโอเกะนี่เอง แล้วก็ ด้านซ้ายมือของพี่ซาร่านะคะ ก็จะเป็นห้องแกรนด์บอลรูมนั่นเอง เป็นอาคารสำหรับจัดสัมมนานะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูริมน้ำกัน ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารริมน้ำ เข้ามาก็จะเจอทางลงแบบนี้ สวยแล้วก็ชิลมากนะคะ นี่เลย เป็นอาคารสวยๆริมสระน้ำตรงนี้เลยนะคะ มีเรือเป็ดให้นั่งด้วยนะคะทุกคน มาพี่ซาร่าพามาดูรอบๆแล้วกันนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นศาลาริมน้ำนะคะ ยืนตรงนี้เนี่ยบรรยากาศแบบเย็นมากๆเลยทีเดียว นี่สวยด้วย พื้นน้ำนะคะตัดกับดอกหางนกยูงเห็นไหมคะสวยมากๆเลย หน้านี้ที่เรามานะคะเป็นหน้าร้อน ดอกหางนกยูงเนี่ยก็จะบานพอดีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยตรงโซนนี้สามารถที่จะเป็นมุมสบายสบายนะคะมาพักผ่อนของครอบครัวพาลูกมาพายเรือเป็ดได้นะคะ พี่ซาร่าลืมบอกไปนะคะสำหรับคนที่จะมาดำเนินกิจการต่อนะคะเจ้าของเก่าน่ะใจดีมากๆเลยเจ้าของคนเดิมตอนนี้นะคะรับที่จะเป็นพี่เลี้ยงสอนงานให้ด้วยนะคะสอนให้จนเป็นเลยนะคะว่าดำเนินธุรกิจที่พักเนี่ยทำยังไงบ้างการดำเนินกิจการนะคะที่ดูแลพนักงานที่มีถึงสี่สิบอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากนะคะแต่ว่าถ้าเจ้าของเดิมนะคะเขามาบอกเคล็ดลับวิชาเราเนี่ยไอเรื่องที่ยากๆก็ง่ายขึ้นมาทันทีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลย รีสอร์ทแห่งนี้นะคะติดหน้าหนึ่ง Google นะคะสามารถ search ได้เลย รีวิวเพียบ เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะลอง search ใน Google ให้ดูนะคะว่าธุรกิจเพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทเนี่ยถ้า search ใน Google แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะคะเพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทนะคะ ขึ้นเลยค่ะใน ใน Google เลยนะคะบอกที่ตั้งนะคะอยู่หมู่เก้านะคะตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะเพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทยังเป็นพันธมิตรกับ Agoda นะคะ Booking Hotel dot com นะคะ Traveloka นะคะ .com Next Day Hotel นะคะก็มีให้ดูอีกกว่าสิบรายการเลยนะคะเพราะว่าเรามีการผูกกับพันธมิตรไว้หลายๆเครือข่ายเลยทีเดียวนะคะเหมือนวันนี้นะคะเป็นวันหยุดเนี่ยที่พักที่นี่นะคะเต็ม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  เดินมาตั้งนานนะคะก็ยังไม่ถึงห้องอาหารริมน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูด้านใน ตรงนี้ก็มีชูชีพนะคะสำหรับคนที่อยากเล่นน้ำโซนนี้นะคะก็สามารถที่จะเล่นน้ำโซนนี้ได้เลย ขวามือนะคะก็จะเป็นห้องอาหารนะคะจัดเลี้ยงเล็กๆสำหรับเพื่อนนะคะก็มีเลยตรงนี้เลย มากับแก๊งเพื่อน ฝั่งทางนี้ก็เป็น ห้องอาหารริมน้ำสามารถที่จะจัดงานจัดเลี้ยงได้เลย บรรยากาศก็ดีนะคะอยู่ริมน้ำ ติดน้ำแบบนี้เลย สวยมากนะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะเห็นทางโน้นไหมคะโซนนั้นนะคะก็เป็นโซนคาราโอเกะนะคะก็มีด้วยกันเนี่ยสิบห้าห้องเลย แก๊งเพื่อนนะคะสามารถที่จะมาฉลองกันที่นี่หรือว่านัดพบปะสังสรรค์กันที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่จอดรถก็กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะธุรกิจเกี่ยวกับห้องพักรีสอร์ทแล้วก็รีสอร์ทนะคะที่ครบวงจรแบบนี้เกิดไอเดียไหมคะหรือว่าถ้าใครที่สนใจกิจการแบบนี้นะคะและพร้อมที่จะลงทุนนะคะเจ้าของเดิมมี train งานให้ด้วยนะคะสามารถที่จะโทรมาปรึกษา หรือว่าขอคำชี้แนะกันก่อนได้นะคะหลังซื้อขายกันแล้วนะคะสามารถที่จะปรึกษาธุรกิจ กันได้นะคะไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้แล้วแบบว่าโทรมาปรึกษาเรื่องธุรกิจเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นเคล็ดลับวิชาขั้นสุดยอดของธุรกิจนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวพี่ซาร่าทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยก็สำหรับคนที่สนใจจะดำเนินธุรกิจหรือว่าซื้อกิจการนี้นะคะก็โทรได้เลยนะคะเบอร์คุณปูนะคะศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม พูดคุยราคากันได้เลยนะคะหรือว่าสงสัยตรงส่วนไหนของกิจการนี้นะคะก็สามารถที่จะปรึกษาก่อนได้เดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะคลิปนี้นะคะที่พี่ซาร่าได้จัดทำขึ้นมานะคะทีมพาดูที่ของเราทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าเจ้าของกิจการนี้นะคะอายุเยอะแล้วนะคะเลยอยากส่งต่อกิจการให้กับคนรุ่นใหม่ ให้กับคนสนใจแล้วก็มีไฟแรงๆนะคะขอย้ำนะคะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วมีผลขาดทุนแล้วอยากส่งต่อแต่อย่างใดนะคะที่พักตรงนี้เป็นกิจการที่ดีนะคะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยอายุเยอะแล้วค่ะเลยอยากส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่นะคะถ้ามีอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะคะพาดูที่นะคะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่เชื่อมโยงทุกโอกาสสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นราคาที่แจ้งในคลิปนะคะเป็นราคา ที่เจ้าของขายจริงๆนะคะ ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศา เราทำไว้ให้แล้วนะคะ ใต้คลิปนี้สามารถกดดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะคะ แล้วก็ช่องพาดูที่ของเรานะคะ ก็มีการแปลภาษาเนี่ยถึงประมาณ สิบห้า ภาษาเลยนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศสามารถที่จะให้ต่างชาติอ่านคำแปลด้านล่างเนี่ยได้เลยนะคะ ประมาณ สิบห้า ภาษาด้วยกันนะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วกด subscribe ให้เราหรือยังคะ แอะยังไม่ได้กดใช่ไหม อย่าลืมกดนะ อย่าลืมกดนะ กดเลย กดยัง อย่าลืมกด subscribe ทั้งหมดด้วยนะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่ทีมพาดูที่ของเรานะคะ จะพาไปดูอสังหาดีๆ ในประเทศในคลิปถัดๆไป โอ้ปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟ ที่นี่มีปลาคาร์ฟด้วย นี่นี่เลยนี่เลย น่ารักมากด้วย แต่ว่าเรา ไม่ได้เอาอะไรมาให้น้องกินนะคะวันนี้ น้องน่ารักมากเลย สีสวยนะคะ สีเหมือนปลาปลอมเลย แต่เป็นปลาจริงๆนะคะ สวยมาก น่ารักด้วย